ก๊อกที่รั่วๆแบบนี้นะครับให้เก็บไว้นะครับเพราะหัวมันเนี่ย น้ำหยดติ๋งๆลองซ่อมดูก่อน ใช้มีดแงะ จากนั้นไขน็อตออกมา โยกออกมาเรียบร้อย ใช้ปากตายเบอร์14ไขไปอีกหน่อย ก็ยังรั่วอีกใช้ไม่ได้ จากนั้นปิดสต็อปวาล์ว ลองถูๆดูก่อนครับ ส่วนตัวนี้เป็นของยี่ห้อ VCS นะครับ เนี่ยผมก็ถอดออกมา ในกรณีที่ยางมันเสีย หรือหัวนี้มันเสียเลยนะครับเราสามารถสลับหัวได้ อันนี้ก็โดนปูน เข้าไปนะครับเพราะว่าตัวนี้คือตัวเสีย มันรั่วแล้ว นี่คือหน้าแปลน แล้วก็นี่ก็คือยางที่สัมผัสเข้าไป ให้แน่นก็จะไม่รั่วครับแต่ผมที่เก็บเอาไว้ เราก็สามารถเอายางเอาหัวมันเนี่ย มาลองใส่ถ้าใส่แล้วได้ก็ใช้ได้ครับในกรณีที่รั่วที่หัวเลยหรือยางมันหมดสภาพจริงๆแล้วเราก็สามารถเอายาง ของตัวเสียตัวอื่นมาลองใส่ คือเปลี่ยนทั้งหัวเลยเพราะหัวมันจะใส่กันได้หมด เราจะลองดูครับ เรียบร้อยครับไม่รั่วแล้ว ใส่ให้แน่นครับ เวลาแน่นมากๆมันจะ ดันยางเข้าไปให้แนบสนิทมากขึ้นทำให้มันไม่รั่วนะ ไม่รั่วนะครับจะได้แล้วทีนี้ก็ใส่ประกอบกลับเข้าไปเลยครับ ทีนี้ผมจะลองเปิดน้ำให้แรงสุดเลย ไม่รั่วแล้วครับ ไม่มีการรั่วไม่มีการหยดเลยครับ